สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเพล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลยสองบอสใหญ่แห่งบริษัท เอส.เจ อินดัสเตรียล 2000 ประเทศไทยจำกัด จัดพิธีทำบุญประจำปีสรงน้ำพระรับปีใหม่ไทย เนื่องในประเพณีสงกรานต์ 2567 ที่บริษัท เอส.เจ อินดัสเตรียล 2000 ประเทศไทยจำกัด ซอยเปล่งปลั่ง ถนนพุทธรักษา ตำบลท้ายบ้านใหม่ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ ดร.สังวาลย์ เกตงาม นายกสมาคมผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์ส่วนภูมิภาค และคุณขวัญใจเกตงาม สองบอสใหญ่แห่งบริษัท เอส.เจ อินดัสเตรียล 2000 ประเทศไทยจำกัด พร้อมด้วยผู้บริหารหัวหน้าแผนกและพนักงานบริษัท เอส.เจ อินดัสเตรียล 2000 ประเทศไทยจำกัด จัดงานทำบุญประจำปีสรงน้ำพระพุทธรูปและสรงน้ำพระภิกษุสามเณรเสริมสิริมงคลต้อนรับวันปีใหม่ไทยเนื่องในประเพณีสงกรานต์ 2567 โดยได้รับความเมตตาจากพระครูแจ้พระครูปลัดสุวัฒนศิลคุณ ดร.เจ้าวาดวัดบางพลีใหญ่กลางนำคณะพระภิกษุสงฆ์วัดบางพลีใหญ่กลางจำนวน 9 รูปเจริญพระพุทธมนต์พร้อมฉันภัตตาหารเพลโดยทางคณะเจ้าภาพพร้อมด้วยคณะกรรมการชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดสมุทรปราการคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรปราการและสื่อมวลชนในสังกัดสมาคมนักข่าวหนังสือพิมพ์ส่วนภูมิภาคนำโดยนายวิบูลย์จิตประสมเนตรเลขาธิการสมาคมนายเรืองวิทย์ปัญเจริญธนกฤษนายรุ่งธรรมยอดผลอุปนายกสมาคมรวมทั้งคณะกรรมการสมาคมนักข่าวหนังสือพิมพ์ส่วนภูมิภาคและแขกผู้มีเกียรติร่วมกันถวายภัตตาหารเพลถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระสงฆ์โดยมีพระครูวิมลสุวรรณกรเจ้าวาดวัดกู้หรือวัดพระนางเรือล่มปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีประพรมน้ำพระพุทธมนต์เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลให้แก่ผู้ที่มาร่วมงานสำหรับอานิสงส์ของการสรงน้ำพระนั้นนอกจากจะเป็นการเสริมความสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัวให้พบเจอแต่ความสงบสุขแล้วเชื่อว่ายังเป็นการชำระล้างจิตใจให้ผ่องใสนำสิ่งไม่ดีออกไปจากชีวิตไม่มีเรื่องให้ต้องขุ่นข้องหมองใจช่วยให้ผู้ที่สรงน้ำพระมีจิตใจที่ชุ่มชื่นและเป็นการเริ่มต้นสิ่งดีๆในปีใหม่ไทยอีกด้วย
มาดีแล้ว มานี่ ไอ้หัวแดงมานี่ เอาไป งูกินหาง ออกคนสุดท้ายเนี่ยละ โอ้โอ้เดี๋ยวเจ็บ
ครับสวัสดีครับ ก็วันนี้เป็นวันที่ทาง บริษัท SJ Industrial 2000 ประเทศไทยจำกัดทำบุญประจำปีสงกรานต์ ก็ดีใจครับที่มี เพื่อนสื่อมวลชน มาแล้วก็เพื่อนกาชาดมา เลี้ยงคนงาน ในปีละครั้ง ก็ พระผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความสำคัญมาจากวัดต่างๆก็ยิ่งมีความสุขมากขึ้นนะครับและพระครูแจ้ท่านก็มาให้ ศีลให้พรกับเราและรดน้ำท่าน สรงน้ำท่านด้วย ก็เป็นสงกรานต์ที่มีความสุข ก็อยากจะให้ความสุขอันนี้ ให้กับพี่น้องประชาชนที่ได้เห็น กลับคืนสู่ท่านทุกๆคนขอในสงกรานต์ปีใหม่นี้ ทุกท่านจงมีความสุขกายสุขใจ เดินทางไปก็ขอให้ปลอดภัย ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็ขอให้ มีสวัสดิภาพทั้งไปและกลับ ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพทุกท่านเที่ยวให้สนุกและมีความสุขกลับมาทุกท่านนะครับสวัสดีปีใหม่ครับ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย